สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องเอมอีกแล้วเนาะ มื้อนี้น้องเอมสิพาทุกคนไปเฮ็ดก้อยซี้นแซ่บๆ เดี๋ยวเราตามไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าก้อยซี้นของน้องเอมสิเป็นแบบใด สิเป็นคือหมู่เฮ็ดอยู่บ่หรือว่าต่างจากที่หมู่ผู้อื่นเฮ็ด ตามไปเบิ่งกันเลย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็สิมาเฮ็ดก้อยกันเนาะ ของที่เราต้องใช้ก็มีผักหอม มีผักหอมเปรย์ มีผักหอมบั่ว มีผักหอมเสริมเนาะ แล้วก็ซี้น เป็น เป็นซี้นที่เราหั่นไว้ บ่ได้สับเนาะ หั่นเอา ใส่ซี้นลงไปก่อนเลย ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย ใส่ข้าวคั่ว ใส่หมากเผ็ด แล้วก็ใส่บี ถ้าไผมักขมก็ใส่บีเนาะ ใส่บีใส่เพี้ย แต่ว่าเราบ่มีเพี้ย เราใส่แต่บีอย่างเดียว ยำยำหลังจากยำแล้วแล้วเราก็ใส่ผักหอมลงไปเนาะ ผักหอมที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ส่ำนี้ก็เป็นอันแล้วแล้วก้อยซี้นของเรา เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย เอาล่ะจ้ะทุกคน ตอนนี้เราก็จัดจานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสิใส่ก้อยซี้นของเราลงไปเลย นี่เป็นจั่งใด ดูดีบ่ เอาหมากเผ็ดโรยจักหน่อย จัดจานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปกินกันเลยโอเคทุกคน ตอนนี้เราก็จัดจานแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้ว เราสิมากินกันเลย ก้อยซี้นแซ่บแซ่บ <sighs> เป็นตาแซ่บอืม เสียดายบ่มีข้าวเหนียว อืม ดีจริงๆ ก้อยซี้นสูตรน้องชาย น้องชายบอกว่าให้ใส่ ให้ใส่ขี้เพี้ยนำ แต่ว่าเพี้ยบ่มีเนาะเลยใส่แต่บี อืม อร่อย ผักกระโดน โอ้ ถ้าได้ข้าวเหนียวแล้วแซ่บเลย อืม คิดฮอดบ้านเด้ อืม ฟิน เบิ่ง อืม ข้าวคั่วหอมหอม หอมข้าวคั่ว หอมบักเผ็ดคั่ว รสชาตินัวกลมกล่อม อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อันนี้ผักบัวละพา ผักบัวละพา เบิ่ง อืม ฟิน แซ่บแซ่บ ถ้าผู้ใดบ่อยากกินดิบก็เอาไปคั่วเนาะ ดีจริงๆ คิดฮอดอีพ่อแหน่ พ่อมักกิน อืม อืม หอมข้าวคั่ว หอมผักหอม หอมกลิ่นหมากพริก หอมกลิ่นหมากเผ็ดคั่ว แซ่บ แซ่บกะด้อกะเดี้ย อืม อร่อย อร่อยมากๆ อืม แตงกวา โอ้ย ตกตาราง หมักแตงกวา มา คำสุดท้าย คำสุดท้ายพี่น้องมาเด้อเบิ่ง อืม อร่อยมาก อืม อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ถ้าหากว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วมักก็กดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆนำเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ สบายดี ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฟินมาก